สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ แอดมาแก้แนวทางฮานอยนะคะ แอดก็ต้องกราบขออภัยด้วยนะคะ เมื่อเช้าแอดลงไปผิดเนาะคำนวณเลขผิดนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆที่ทักมานะคะ ทักแนวทางมาว่าเลขตัวเลขผิด แอดจะเริ่มเบลอๆแล้วนะคะ ถ้าผิดพลาดอะไรแอดก็ ทุกคนก็ทักท้วงได้นะคะ เพราะว่าบางครั้งแอดก็ พลาด ถือว่าพลาดมากเลยนะคะมาดูใหม่นะคะ แนวทางเมื่อเช้านี้แอดลงผิดนะคะ แอดลงผิดวันนี้มาใหม่เนาะ ลงใหม่นะคะ เพราะว่าแอดลงเลขผิดเนาะ ตัวเด่นนะคะ ตัวเด่นของวันนี้ก็จะมี นะ ได้3 5 8นะคะ2 7 3นะคะฮานอยวันนี้วิ่งรูด2กับ7นะคะ จับวินในตารางนะคะ2552 2772 7887 5775 5885 3553 3223ก็7337นะคะกันเบิ้ลนะคะกันเบิ้ล 33 55นะคะ3355แล้วก็จะมี99ค่ะ ตัวเด่นนะคะ358 273นะคะวิ่งรูด2กับ7นะคะฟัน2นะคะวันนี้ฟัน2นะคะ จับวินในตาราง2552นะคะตัวเด่น2772 7887แล้วก็5775นะคะ เน้นนะคะเน้นจับ วินในตารางนะคะเน้นจับวินในตารางนะคะวันนี้ ตัวเด่นที่แอดไม่ได้มาอีกตัวหนึ่งก็คือ2882แล้วก็8338นะคะที่แอดไม่ได้จับวินเนาะยังไงทุกคนก็ไปจับวินได้นะคะยังไงแอดก็กราบขออภัยอีกครั้งนะคะทุกคน มีหลายแนวทางแอดก็จะเริ่มสับสนแล้วนะคะ โอเคค่ะเมื่อเช้าแนวทางเมื่อเช้านะคะยกเลิกนะคะทุกคนแนวทางที่แอดได้ตาราง8เนาะเมื่อเช้ายกเลิกนะคะไม่ใช่นะคะ แอดจะยึดตารางนี้เนาะเมื่อเช้าแอดคำนวณผิดนะคะเข้าตาราง2นะคะ โอเคค่ะโชคดีกันทุกคนนะคะวันนี้ถูกหวยรวยทรัพย์กันทุกคนเด้อไปแล้วจ้า